เวทีนี้ยกให้น้องไอซ์คนเดียว
ใช่
ฝากฝากพี่จินทำเพลงให้ไอซ์สักอัลบั้มหนึ่งก็ได้ครับ ไอซ์จะได้มายืนร้องตรงนี้
ค่ะเอาด้านหน้าด้านหน้าต้อนรับแฟนๆได้ตามสบายขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเนาะเพราะว่านานๆน้องมาครั้งหนึ่งนะคะวันนี้นะคะคนไหนที่ยังไม่ได้แจกเงินก็ฝากกันมาก็ได้นะคะด้านหลัง ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆอ่ะน้องไอซ์น้องไอซ์คุยกับแฟนๆนะคะน้องไอซ์นี่เพิ่งเป็นนักร้องของแคทไนน์นะคะขอบคุณที่น้องให้เกียรตินะคะ
พี่จินเชิญทางนี้หน่อยครับ ครับผมวันนี้ต้องจริงๆต้องขอบคุณทางแคทนายแล้วก็ขอบคุณพี่จินตลาด้วยขอบคุณทีมงานพี่จินทุกคนที่สำคัญคือขอบคุณ พี่น้องลุงป้านะอาคุณพี่สุดสวยแสนสวยทุกคนนะครับวันนี้ เห็นว่าหลายคนเดินทางมากันแป๊บนึงนะครับก่อนที่จะพูดต่อผมเห็นสีเทาๆอยู่ข้างหน้าครับ
อ่ะใครมีแบงค์เทาแบงค์ม่วงเชิญทางนี้เลยนะฮะ
คุณครับ
โอ้โห
คือคือพี่จินนะโทษนะสีเทามันดึงดูดนะฮะ
ฮะ
สีเทามันดึงดูดครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเอาจริงๆเหรอพี่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว หอมได้ไหมหอมได้ไหมได้แบงค์เทาเนี่ย
มาจากที่ไหนครับมาจากที่ไหน
กรุงเทพ
กรุงเทพใช่ไหมฮะ เขาบอกมาจากร้อยเอ็ด เขาบอกขอหอมได้ไหมฮะ
อ่า
ขอหอมได้ไหมฮะ
อะไรนะ
เขาขอหอมอ่ะ
เดี๋ยวอ๋อขอหอม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะนะเดี๋ยวนะจ้า อ๋อ จ้า
เดี๋ยวก่อนต้องถามไอซ์ก่อนว่าให้ไหม
นี่ ไม่ได้ ให้ผู้หญิงขอหอมไม่ได้นี่ เขาเถอ
อ๋อเขาถือใช่ไหมฮะ
ค่ะผู้หญิงขอหอมเราไม่ได้เราต้องขอหอมผู้หญิง
โอ้ย
ครับผมไปต่อไม่ถูกเลย
น้องไอซ์ น้องไอซ์พี่ว่าอย่างนี้น้องไอซ์ลงไปเถอะเพราะว่ามันเงินมันไม่ถึงตัวพี่เลยอะ จ้ะ
วันหนึ่งนะพี่จินนะครั้งแรก
อ่ะ น้องน้องขอหอมถือว่าน้องให้เกียรติมากๆแล้วก็เธอพร้อมหรือยังอ่ะ
ครับ ครับ
พร้อมหรือยัง
คือผมเองเนี่ย พอเห็นสีเทาหูมันก็ดับตามันก็ดับกันหมดเลยฮะตอนนี้
เอาอย่างนี้ แล้วแต่น้องจะอนุญาตเพราะว่าไหนๆวันนี้น้องสลัดคราบนักข่าวมาเป็นนักร้องแล้วเต็มที่ไปเลยพี่จินอนุญาต
ครับ ต้องต้องขอบคุณหัวหน้าค่ายก่อนนะ
รู้สึกว่าตัวเองยิ่งใหญ่ยังไงก็ไม่รู้
หอมได้ไหมครับ ได้ไหมครับ โอ้ อะไรนะ <laughs> มีแฟนมาไหมฮะ อ๋อไม่มีแฟนแฟนไม่มาที่นี่ดูไลฟ์สดอยู่บ้านหรือเปล่าฮะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เมตตา
ครับพวงมาลัยทางนี้ก่อนฮะ ขอบคุณมากเลยครับ เขาบอกว่าคุณเล่นนะ แสดงว่ามีใครมีใครดูไลฟ์สดมาแชร์ไปถึงนะระวังกลับบ้านกลับบ้านอย่ามาโทษผมนะ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ พี่หอมเหรอ
เอาอย่างนี้ในในขณะที่น้องไอซ์กับน้องนี่เขากำลังแบบว่ามีความ love กันเนี่ย
ฮะ
love นี่หมายถึงว่ารักเหมือนพี่เหมือนน้องเนาะ
ครับ
ครับ
พี่จิมก็จะมีบทเพลงเพลงนี้เหมือนกัน
ชื่อว่าผลงานเพลงอะไรครับ
พลังรักไง
เออ
ค่ะเราก็จะได้เพิ่ม ตามเคียงโฮ